ไปค่ะ unbox ค่ะ unbox อีกแล้วค่ะ เราต้อง คิว ซี ก่อน <coughs> เสียงไม่มี ว่าไงลูก นี่ไม่ใช่ของเรา แต่เราก็จะแกะ เพราะมันส่งมาเป็นชื่อเรา ตาดา เอาไปแม่ให้ <coughs> ว้า ได้คูปอง อะไรไม่รู้ มาแล้วจ้า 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 ชุบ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  น้องคือ Mi Pad mini <laughs> แล้วก็น้องมีเคสแถม แล้วก็น้องมีปากกาแถมให้ด้วยนะคะ ไปค่ะ แกะปากกาก่อนไหม Smart Pen แกะอันนี้ก่อน ไว้ ไว้ โอเค ไปค่ะ เห็นไหมอ่ะ ต้องวางข้างบน โอเค ออกมาสิจ๊ะ หนู หนูออกมาสิจ๊ะ ว้าว <coughs> มีฟิล์มให้ไหมอ่ะ แปดจุดแปด หน้าจอ แปดจุดแปด นะคะ แบต เจ็ดพันห้า โอ้ my god บอกแล้วว่าไม่มีฟิล์มให้อ่ะ อ๋อ ไม่มีฟิล์มอ่ะ โอ้ย ลืมบอกให้นางสั่งฟิล์มมาคู่กัน มีเครื่อง เครื่องไม่มีฟิล์ม เปิดเครื่องก่อน อุ้ยพอดีมือเลย ฮัลโหล จริง นี่เป็นอุปกรณ์ของน้อง น้องมี หัวชาร์จ หกสิบเจ็ด วัตต์ และสายชาร์จ Type C แหละ โอเค ไม่มีฟิล์มอ่ะ เสียดายทำไงอ่ะ ทำไงดี ทำไงดี <coughs> ให้นางแวะซื้อเหรอ ซื้อที่ไหนได้อะสั่งเหรอ เสี่ยวมี่ โอ้โอ้โอ้ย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 อย่ากริ้ว อย่ากริ้ว เออ อย่าเพิ่งกริ้ว แม่ไม่มีฟิล์มอ่ะลูกทำไงดี อ่ะ ใส่เคสกันแล้วกัน ใส่ สีสวยนะ ใส่เคส ที่ต้องไปติดฟิล์มแบบรอบเครื่อง เพื่อความ ว้าว แล้วน้องก็จะแบบว่า ถืออย่างนี้ โอ้พอดีเลยเธอ เปลี่ยนกันให้น้องให้เอา iPad Air ไปใช้ แล้วเดี๋ยวเราใช้อันนี้แทน ดีไหม ภาษาไทย เดี๋ยวไปตั้งค่าก่อน อ่ะ แกะปากกา <coughs> เออ มันเขียนลื่นมาก ป้าไปออกไปเอง ไปด้วยกัน มันเขียนลื่นมาก เปลี่ยนสี จ้า เห็นไหม เขียนแบบลื่นตามมือดีมาก ไฮไลท์สีเหลืองอะ ดี
แม่พี่อ่อยไปรับเหรอ
ปากกาดี
เดี๋ยวเอ๊ะอะไรวะ
ดี สัมผัสดี แบบดีอะ เลิศ
มีคนรับไหม